ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าครับวันนี้เรามาเจ้าเก่าเจ้าหนึ่งที่เขาย้ายมาถนนบรรทัดทองเนี่ยนะประมาณเนี้ย5 ปีแล้วนะฮะเส้นนี้เดี๋ยวนี้เป็นเส้นแห่งความอร่อยนะคุณผู้ชมร้านรวงเยอะมากแต่วันนี้ผมมาร้านนี้ ตั้งซุยเฮง
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลาน เพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวน้องหมวย
น้องเหมียว
น้องเหมียว แต่มีหลายคนเรียกหมวยไหม
ใช่
<laughs> เหมือนอาหมวยเจ้าของร้าน
เคย ใช่
ย้ายมานี่กี่ปีแล้วครับ
เข้าปีที่5แล้วค่ะ
ปีที่5คุณผู้ชมเดินเข้ามาเนี่ยโอ้โหกลิ่นหอมเลยหอมกลิ่นพะโล้เป็ดเปิดเต็มไปหมดเลยเพราะว่าเราขาย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ป้ายข้างหลังคุณผู้ชมมิชลิน
2018
18นะ 18 19
19 20 21แล้วก็22ล่าสุด
ได้ต่อเนื่องเลย
ใช่ค่ะ5ปีซ้อน
โอ้แล้วเวลาเขามาชิมเรารู้ไหมใครมาชิม
ไม่รู้ว่าพี่
ไม่รู้อาจจะมีพี่อยู่ในนั้นก็ได้
ใช่ เออไม่แน่เนาะ
<laughs> ร้านนี้เก่าแก่มากคุณผู้ชมประวัตินะฮะเรื่องราวนี้ต้องให้น้องเหมียวเขาเล่าจริงๆเริ่มจากคุณพ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณพ่อเป็นคนเริ่มก่อตั้งร้านนี้ขึ้นมา
คุณพ่อมีอาชีพ
เมื่อก่อนเป็นกุ๊กใหญ่อูฟูเหล่ากับแกล็กซี่คนสมัยก่อนน่าจะรู้จักประมาณ40กว่าปีที่แล้ว
โอ้โห พ่อเนี่ยพ่อผมเนี่ยนะเวลาจะกินอาหารจีนต้องไปอูฟูเหลา
ใช่
แล้วคนที่จะเที่ยวกลางคืนนะพวกรุ่นนั้นน่ะ
ไปแกล็กซี่
แล้วอยู่ดีๆมันจับพลัดจับผลูมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดได้ไง
ก็มีครอบครัวเริ่มมีลูก
อ่า
คนที่หนึ่งคนที่สอง
อ่า
คนที่สามค่าใช้จ่ายเริ่มเยอะขึ้นเงินเดือนเริ่มไม่พอ
อ่า อ๋อ
ก็ต้องออกมาขยับขยายไงเพราะลูกเต้าเริ่มเยอะสมัยก่อนมีแต่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาก็ต้องหาอะไรไม่มี
แล้วมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดเหรอ อ๋อ
ก็ต้องหาอะไรที่มันแบบคนอื่นไม่ขาย
อ่า
ก็ลองลองผิดลองถูกจับไปจับมาจนมาเป็นตั้งซุ่ยเฮงโภชนาทุกวันนี้
อ๋อ ก็ไปเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะแล้วสูตรคิดเองเลยไหม
ใช่
อาป้าคิดเองเลย
จริงๆแล้วก็คิดเองนะคะแต่เท่าที่หนูรู้ว่ามันก็เหมือนสูตรปรุงน้ำพะโล้ทั่วๆไปแต่มันอาจจะมีแบบอะไรนิดหน่อยที่มาใส่แล้วให้มันแตกต่างจากร้านอื่นซึ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับไงบอกไม่ได้
อ่า บอกไม่ได้หรอกคุณผู้ชมของแต่ละร้านก็จะมีความเคล็ดลับของแต่ละร้านทีนี้ถามนิดนึงที่เราได้มิชลิน5 ปีซ้อนเนี่ยนะมันต้องมีอะไรดีดิเราไม่เหมือนคนอื่นยังไง
หนูว่านะหนึ่งรสชาติ
อ่า
ไม่เค็มไม่หวาน
อ่าอ่า
ไม่จืด ออกจีนๆสองบรรยากาศร้านเนี่ยถ้าใครที่เคยอยู่ที่ไปเจอที่สะพานเหลืองแล้วย้ายมาสเตเดียมบรรยากาศหนูยังเหมือนเดิม
อืม อืม อืม
ป้ายเหมือนเดิมตู้เหมือนเดิมคือพี่ไม่เคยมาสัก10
อืม
ปี20 ปีพี่กลับมาพี่ยังได้บรรยากาศเก่าๆ
ทีนี้เมนูที่ร้านล่ะเด็ดๆมีอะไรบ้าง
ไส้แก้ว
ไส้แก้วอันนี้ดังมากเลยใช่ไหม
ใช่
ดังมากเลยนะดังมาก
ส่วนใหญ่มาต้องกินไส้แก้วแล้วก็หม้อดินอบขาปีก
อ่า อ๋อ
อบหม้อดิน
คือ basic ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดแหละ
อือฮึแล้วก็อันเนี้ยจะเป็น option เสริมแต่ว่าส่วนใหญ่พวกเนี้ยจะเป็นแบบเหมือน
อ่า
signature ของร้าน
อ๋อ
อย่างตัวก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะหมี่เป๊าะที่เด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้จัก
อ่า
จะเป็นเด็กพวกรุ่นเก่า
อืม
ที่จะรู้จักคำว่ามะหมี่เป๊าะคืออะไร
ใช่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีหงมีห่านแต่นี้มันจะมีเด็กขาแล้วใช่ไหม
ใช่ตอนนี้มีขาห่านเพราะว่าช่วงโควิดอะค่ะเราต้อง
อ่า
drop ห่านไว้
อ่า
เราก็เลยต้องขอหยุดไว้ก่อนขอเป็นช่วงนี้เป็นเป็ดล้วนๆ
เป็ดล้วนๆนะคุณผู้ชมก็แวะมากินนะก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นชามเท่าไหร่
50 บาทค่ะ
50 บาทนะฮะแล้วถ้าเกิดเป็นหม้อดิน
อ่าฮะ หม้อดินเริ่มต้นที่200
200แล้วถ้าเกิดจะกินขาห่าน
360
เราจะบอกเขายังไงว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดเราเนี่ยมันเป็นยังไงรสชาติดียังไง
แล้วแต่ดีกว่าลองชิมดูถ้าถูกปากก็อุดหนุนกันต่อ
อ่า เดี๋ยวบอกพิกัดให้เดี๋ยวขอชิมก่อนวันนี้เอา อ่ะจัดมาแล้วกัน
เดี๋ยวหนูจัดให้
ต้องมีไส้กงไส้แก้วด้วยนะโอเคขอบคุณน้องเหมียวมากขอบคุณครับ
โอเคได้ ขอบคุณค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า ประเทศไทยเราร้านมีหลากหลาย เมนูก็มีมากมาย ภาษาคุยได้ ราคาก็โดน
เปิดด้วยไส้แก้วเลยนะคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่เส้นใหญ่นะนี่เป็นไส้เป็ดไส้แก้วนี่ของดังร้านนี้เลย อร่อยทุกครับน้ำพะโล้ร้านนี้ รสชาติไม่แรงดีนะ หอมซดเล่นได้เลยเจ้าของร้านก็แนะนำนะน้องเหมียวบอกเวลามาสั่งไส้ต่างหากดีกว่าแล้วถ้าเกิดจะสั่งหม้อดินเนี่ยก็สั่งเป็นพวก ปีขาอะไรก็ว่ากันไปนะอย่าปนกับไส้เพราะว่าไส้มันจะคลายน้ำออกมานะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ากินกับพริกน้ำส้มคงจะยิ่งอร่อยมาก เพราะน้ำพะโล้ก็เข้มข้นดีนะ โดนเลย อันนี้ต้องสั่งมาดูเป็ดบ้างดีกว่าสั่งแล้วเขาค่อยแล่นะเขาบอกเขาจะไม่แล่ไว้ก่อน นี่ตรงนี้โอ้โหดูเป็ด แล่มาน่ากินมาก นุ่มอร่อยหอม เป็นเนื้อนุ่มมากเคี้ยวไปไม่ติดฟันเลยอันนี้จะลองบะหมี่เป๊าะ บะหมี่เป๊าะร้านนี้เส้นใหญ่กว่าที่อื่นนะผมดูแล้วเมื่อกี้แอบถามน้องเหมียวก็บอกว่ามันเป็นตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วอ่ะเขาใช้โรงงานนี้ผลิตเขาใช้มาตลอด อันนี้ก็ไม่ได้อวยนะเป็นเนื้อเป็ดที่นุ่มมากที่ได้มาทานแล้วก็รสชาติน้ำพะโล้นี่กลมกล่อมพอดีมากเลย อีกตัวหนึ่งก็บอกว่าเป็น signature คือลิ้นเป็ดอันนี้ signature ร้านเขาคือปากเป็ดนะแล้วจะมีลิ้นเป็ดตรงนี้เวลาทานเขาบอกให้กัดตรงนี้พอดีเลยแล้วมันจะหลุดออกพอดีเลยนะฮะเนี่ยแบบนี้เลยแต่ว่าผมว่าขอใส่พริกน้ำส้มนิดนึง นิดเดียว อร่อย นุ่ม หลุดออกมากึบกึบเป็ดพะโล้เนี่ยร้านนี้ไม่ควรพลาดเลยถ้าไม่ดีเนี่ยเขาจะได้มิชลินได้ยังไงเนาะ ตั้ง5 ปีซ้อนเนี่ย นี่หม้อดินนะฮะอันนี้เป็นปีกนะ โดน ปีกข้อขา สุดยอดเลยอ่ะ ปิดท้ายด้วยฟักเขียวหน่อยของหยวนฮะ น้ำฟักเขียวไต้หวันแก้ร้อนใน หาซื้อได้ที่แมคโครนะฮะ ลาไปด้วยคำนี้นะครับช่วงนี้แล้วเดี๋ยวจะบอกพิกัดให้อยากกินเป็ดพะโล้อร่อยอร่อยระดับมิชลิน5 ปีซ้อนนึกถึงร้านนี้เลยตั้งซุยเฮง คุณผู้ชมครับอยากทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะไส้แก้วหรืออะไรเกี่ยวกับเป็ดพะโล้เนี่ยลองแวะมาร้านนี้เขามีการันตีด้วยมิชลิน5 ปีซ้อนเลยนะครับชื่อร้านว่า
ตั้งซุ่ยเฮงโภชนาค่ะ
อยู่ตรงไหนจ๊ะ
อยู่ที่สเตเดียมวันนะคะ ถนนบรรทัดทองก่อนถึงแยกเจริญผลค่ะ
เปิดเวลา
11 โมงถึง 1 ทุ่มครึ่งค่ะ
อ๋อนี้ขอบคุณน้องเหมียวมากเลยนะครับเราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเป็นสัญลักษณ์ของรายการว่าเรามาเยี่ยมแล้วนอกจากนั้นมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับท่านใดสนใจสามารถซื้อได้ที่แมคโครนะครับวันนี้ขอบคุณร้านตั้งซุยเฮงมากเลยเดี๋ยวขอแอบติดสติ๊กเกอร์หน่อยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
เผื่อพี่ตี๋อ้วนจะได้ดังๆนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และ Lazada หรือ add ไลน์
กะปิก็คือคำว่าเคยค่ะ เราก็เลยเอาคำว่าเคยมาเล่นมาต่อคำว่าคุ้น เป็นคุ้นเคย เหมือนทานอาหารในรสชาติที่คุ้นเคยในบรรยากาศที่คุ้นเคยค่ะ
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
สวัสดีค่ะซีนค่ะ เป็นเจ้าของร้านคุ้นเคยค่ะ เปิดมาประมาณปีกว่าๆค่ะ ใช่เลยค่ะ เปิดมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ก็เจอโควิดระบาดเลยค่ะ รอบนั้นเจ็บหนักเหมือนกันค่ะ ช่วงโควิดที่ผ่านมา ร้านนะคะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเพราะว่าเราขายอาหารใต้ที่เป็นสูตรขนอมนครศรีธรรมราชนะคะซึ่งที่กรุงเทพหาทานยากก็ทำให้เรามีเอกลักษณ์แล้วก็ปรับตัวค่ะพี่ก็เอา Delivery เข้ามาช่วยในขณะที่คนยังไม่กล้าทานอาหารที่ร้านค่ะ คุ้นเคยเนี่ยถ้านึกถึงอาหารใต้เนี่ยวัตถุดิบหลักที่นึกเลยก็คือกะปิกะปิก็คือคำว่าเคยค่ะเราก็เลยเอาคำว่าเคยมาเล่นมาต่อคำว่าคุ้นเป็นคุ้นเคยเหมือนทานอาหารในรสชาติที่คุ้นเคยในบรรยากาศที่คุ้นเคยค่ะ เราอยากให้มันเป็นคาเฟ่อาหารใต้ค่ะแล้วก็ในบรรยากาศบ้านเก่า2ชั้นที่เหมือนมาทานอาหารที่คุณยายทำให้ทานที่บ้านแบบนี้ค่ะ ก็เมนูที่แนะนำก็เป็นใบเหลียงผัดไข่ค่ะที่ร้านก็จะทำผัดไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าเราจะผัดให้หอมกระทะขึ้นมานะคะแล้วก็แกงเหลืองหรือว่าแกงส้มหน่อไม้ปลากระพงค่ะอันนี้ก็จะเป็น signature รวมถึงหมูจำเหียวค่ะที่เป็นหมู3ชั้นทอดกรอบๆอันนี้ก็แนะนำว่ากินตัดเผ็ดได้เป็นอย่างดีค่ะ วัตถุดิบต่างๆทั้งพริกแกงกะปิพวกผักอะไรเงี้ยค่ะใบเหลียงสตอเราส่งตรงจากขนอมค่ะนครศรีธรรมราชเลย ร้านตั้งอยู่รัชดาซอย7ค่ะนาทอง6แยก3ค่ะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ ก็เป็นพิเศษเลยค่ะสำหรับพี่ตี๋อ้วนชวนหิวมาที่ร้านคุ้นเคยนะคะวันนี้ก็จะเปิดสูตรแกงส้มหน่อไม้ปลากระพงค่ะ
วันนี้ทางร้านยอมเปิดสูตรอาหารใต้แสนอร่อยนะครับเรามาดูวิธีทำกันเลยครับเริ่มต้นนะครับนำหม้อมาตั้งแล้วก็ใส่น้ำซุปครับจากนั้นก็ตามด้วยพริกแกงใต้ลงไปครับคนให้ละลายนะครับใส่ใบมะกรูดครับกะปิหอมๆเล็กน้อยหรือว่าเคยนั่นเองนะครับคนให้เคยหรือว่ากะปิละลายนะครับปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกตราปรุงรสไทยนะครับไม่ต้องมาคั้นให้เมื่อยเลยนะครับจากนั้นก็คนให้เข้ากันครับพอน้ำเดือดครับใส่เนื้อปลากระพงลงไปครับรอให้ปลาสุกนะครับแล้วก็ต้มให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งครับใส่หน่อไม้ดองลงไปครับต้มต่อไปจนเดือดแล้วก็ตักเสิร์ฟครับเพียงเท่านี้ครับเราก็จะได้เมนูแกงส้มหน่อไม้ดองปลากระพงจากร้านคุ้นเคยครับ
เป็นไงครับคุณผู้ชมฟังเรื่องเล่าของร้านคุ้นเคยกันไปแล้วผมต้องบอกว่าลองมานั่งทานที่เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยโดยเฉพาะชั้น2นะครับบ้านนี้ดูเป็นเหมือนบ้านเก่าๆหลังหนึ่งแล้วก็ดูเป็นแบบว่าเหมือนเรามาทานข้าวในบ้านก่อนจะชิมนี้ผมมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะครับมอบให้ทางร้านเอาไว้ใช้รับรองว่าได้ใช้แน่นอนฮะอีกอันนึงก็เป็นผลิตภัณฑ์ซอสมะขามเปียกนะครับสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทยนะครับหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาตินะครับมอบให้1กระเช้าเลยนะครับวันนี้เรามีอาหาร เป็นตัวอย่างนะครับหลายเมนูเลยแล้วก็นี่ที่เขาเปิดสูตรให้คุณผู้ชมแกงส้มโอ้โห น่ากินมากนะฮะตอนนี้ขอบอกเลยคุณผู้ชมข้นครักมากนี่อยากให้มาลองนะครับร้านนี้อยากให้มานะครับใครที่ชอบอาหารใต้ ไม่น่าผิดหวังนะ โอ้โหดูดิความน่ากินของเขา เข้มข้นมาก มาสั่งที่ร้านดีกว่าคุณผู้ชมไม่ต้องทำเองหรอก มาสั่งที่ร้านนี่เลยเขามี delivery ด้วยนะ เข้มข้นถึงเครื่องโอ้ดีเลยฮะคุณผู้ชม จัดจ้าน ต้องแกล้มด้วยหมูจำเหี่ยวหน่อย ตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น3ชั้น แล้วก็มีคั่วแล้วก็ เค็มๆเล็กๆหอมๆแล้วก็มีความกรอบของกระเทียมตัวนี้ดีนะฮะอร่อยมากน้ำพริกโจรคุณผู้ชม น้ำพริกโจร อันนี้คลุกข้าวก็อร่อยแล้ว เคยนี่หอมมากคุณผู้ชมเคยทางใต้นี่ขึ้นชื่อเลย นะฮะสตอนี่สตอนี่ ขอบอกเลยนี้ กินเยอะๆดีมากเลยด้วยระบบขับถ่ายแต่ว่า อย่าเพิ่งไปคุยกับใครนะ ผมนี่นอก2 เม็ดเลยผมดีมากอันนี้ผมนึกว่าจะกินกะปิแล้วสตอแรงมากนะ อ่อนๆกรุบๆไม่ขมด้วยใบเหลียงครับผัดไม่เป็นไม่อร่อยนะแต่ถ้าผัดเป็นอย่างคนใต้ผัดเนี่ยอู้ยมันทำไมมันอร่อยจะไม่รู้แล้วผมเคยไปดูเขาผัดเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะแต่ผมมาผัดเองไม่เหมือนเขานะ ผัดเป็นมันจะแห้งๆหอมๆ เนี่ยต้องผัดอะไรเงี้ย แห้งๆหอมๆพอเคี้ยวไปอ่ะพวกซอสพวกซีอิ๊วพวกอะไรมันจะอยู่ในใบแล้วเคี้ยวไปปุ๊บน้ำมันซึมออกมาร้านนี้ ใครชอบอาหารใต้ ไม่ควรพลาดจำชื่อร้านไว้นะครับ คุ้นเคยฮะ
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศปรุงรสแท้ต้องปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติ เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และลาซาด้าหรือ add ไลน์ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ ตี๋อ้วนชวนหิวและเวิร์แกสพาคุณเที่ยวตลาดปลาบางแสนแลนด์มาร์คแห่งใหม่
ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับวันนี้เรามีผู้โชคดีจากทางบ้านเลยสมัครมาทาง Facebook ของเรา2ท่านสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ เห็นบอกรอมานานแล้ว
ใช่ครับ เคยสมัครเข้ามาแต่ไม่ได้ วันนี้โอกาสดีมากครับ
โอกาสดีมากแนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไรครับ
ผมชื่อหนึ่งครับ
คุณหนึ่งกับ คุณนุ่นนะสองคนเป็นแฟนกัน
ใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเดินเที่ยวในตลาดปลาของบางแสนแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับชอบร้านไหนอยากกินอะไรชี้เลยเดี๋ยวตี๋อ้วนชวนหิวจัดให้โอเคไหม
โอเคครับ
มาลุย
สำหรับตลาดปลาบางแสนแห่งนี้นะครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานนะครับคุณผู้ชมคราวนี้ถ้าเกิดมาบางแสนแล้วก็อยากจะได้ของสดของอร่อยของฝากหรือจะพาครอบครัวมาเดินเล่นนะครับชิมอาหารอร่อยๆที่นี่ก็มีไว้บริการเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเอาละครับพูดมาขนาดนี้เราไปดูผู้โชคดีของเราวันนี้ว่าจะได้กินอะไรกันบ้างดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับสองท่านนี้เขาอยากกินซาซิมิวันนี้ผมพามาร้านดงทะเลนะครับอยู่ในตลาดปลาบางแสนอยากกินอูนิใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยตายเหลือตัวเดียวเอาก่อนเลย
โอ้โหเอาตัวนี้ครับ
เอาตัวนี้เลย
เอาตัวนี้ครับ
อยากกินซาซิมิไหมครับ ซาซิมินี่เคยกินไหมปลาทรายแดง
ยังไม่เคยครับ
ลองไหม
ลองครับ
คีบไปแล้วเดี๋ยว ทำกันสดๆตัดกันสดๆกินตรงนี้เลย มาแล้วหอยสังซาซิมิโอ้โหไม่ใช่น้อยเลยนะเอาวางเลยครับวางเลย จัดเลยครับคุณหนึ่ง
อืม
โอ้เรากินกันตรงนี้ก่อนคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไปต่อบนโต๊ะ ปึ๊บลองดูก่อนว่าเป็นไงสดๆปึ๊บหันหน้าทางนี้หน่อยอ้าวโอ้โหเป็นไง
สดครับแน่น
เอา น้ำจิ้มซีฟู้ดหรือวาซาบิตามชอบเลย โอ้เป็นไงสดน่าจะหวาน เยี่ยมเลยใช่ไหม
ครับ
หอยเม่นไปแล้ว หอยสังไปแล้ว
ครับ
หอยนางรมต่อเลย
สามหอยครับวันนี้
ตอนนี้3หอยเลยจัดให้หน่อยครับคนละตัว
ได้เลยครับได้เลยครับ
จัดให้หน่อยครับมาเลือกเอาเลยตัวเท่าฝ่ามือเลยนะเนี่ย เป็นไงอร่อยไหม
สุดยอดครับอร่อย
โดนไป3 หอยแล้ว คราวนี้ปลาหมึก นี่แหละครับคุณผู้ชมปลาหมึกซาซิมินะฮะสดๆเลยร้านนี้ชื่อว่าเป็นซีฟู้ดอยู่ท้ายตลาดเลยลองมาได้โอ้โหดูดิ มันเป็นจริงๆเลยเนี่ยไอ้จิ้มเลยนะฮะ คุณผู้ชมใครไม่เคยกินนะอันนี้ลองได้เป็นประสบการณ์ในการกินนะฮะเดี๋ยวไปสั่งอย่างอื่นขึ้นโต๊ะดีไหม
ครับ ไปเลยครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดตอนแรกก็นึกว่าจะพาไปแค่กินแบบซาซิมิกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บที่ไหนได้โอ้โหล้นไปโต๊ะนู่นนะฮะมีทั้งกุ้งเผาปลาเผาซาซิมิกั้งทะเลแกงร้อน อ่ะพร้อมไหม
พร้อมครับ
มากติอ้วนชวนหิวมันต้องกินให้ขนาดนี้เลยพร้อมแล้วหยิบอาวุธเลยฮะ
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถังเวิลด์แก๊สที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนเวิลด์แก๊สจะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับตี๋อ้วนชวนหิวร่วมสนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเวิลด์แก๊ส
วันนี้รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับต้องขอบคุณตลาดปลาบางแสนมากเลยแล้วก็พี่โจ้นะครับเป็นผู้โชคดีของเรามาเที่ยวนะครับเราก็มีแก๊สบรรจุ 15 กิโลจากเวิลด์แก๊สนะครับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเวิลด์แก๊สนะครับโดย WP Energy นะครับมอบแก๊สให้ 1 ถังนะครับเอาไว้ใช้ที่ตลาดนะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่งเวิลด์แก๊สนะครับสามารถสั่งได้ตามร้านแก๊สใกล้บ้านคุณนะครับผลิตด้วยเหล็กกล้านะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากมาเที่ยวตลาดปลาที่นี่นะครับตลาดปลาบางแสนแลนด์มาร์คแห่งใหม่อยู่ตรงไหนครับพี่โจ้
อยู่เส้นถนนข้าวหลามครับวิ่งออกจากมอเตอร์เวย์เนี่ยวิ่งทะลุเข้าเส้นข้าวหลามเนี่ยจะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงชายหาดประมาณ1 กิโลเมตรครับ
ครับตลาดเปิดตั้งกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง2 ทุ่มครับทุกวันเลย
มาได้เลยครับคุณผู้ชมของกินของอร่อยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับขอบคุณนะครับ